งามเพียงใดก็ไม่นานเท่าดอกไม้ ที่บาน ในใจคน
แม่ไม่เชื่อว่าวิธีนี้จะทำให้ท่านผู้หญิงแม่คุณคนึงอ่อนลงได้ โหนเอ้ย ยิ่งถ้าเกิดโหนพลาดท่าไปเสียทีใครก่อนถึงมือคุณคนึง แล้วเกิดเล่าลือกันไปเพราะความลับไม่มีในโลก โหนจะยิ่งทุกข์หนักนะลูก ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงบันดาลให้หนูกระเด็นออกจากวงการนี้โดยเร็ว เพื่อความปลอดภัยของหนูเอง และขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดลใจให้หนูตัดใจจากคุณคนึง และหันมามองคุณยศแทน เพราะแม่เห็นว่าเหมาะเจาะกับหนูมากที่สุด
สวัสดีครับ
หนูไม่อยู่หรอกพ่อยศ
ไม่อยู่หรอครับ เอ่อ ไม่ทราบสโนไปไหนครับ แล้วเมื่อไหร่จะกลับครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะต้องใช้มะกรูดนี่
ไม่เอาป้าฉันไม่ขัดแล้วไม่เอาพอพอไม่เอา
อ่ะอ่ะไม่เอามะกรูดก็ได้ค่ะเอานี่ค่ะหินค่ะหินค่ะ
หินเนี่ย
อะไรกัน
จะอะไรกันอะไรกันจะอะไรอ่ะโอ้โอ้ไม่ค่ะไม่ค่ะจ้าจ้าจ้าหนูใบตองนี่ถ้าหนูอยากจะสวยหนูก็ต้องทนหน่อยสิจ๊ะนี่ถ้าหนูได้ขัดผิวนะแล้วก็อบสมุนไพรนะหนูจะงามจนจำตัวเองไม่ได้เชียวนะนะให้พี่เขาขัดหน่อยนะจ๊ะ
ขัดผิวฉันพอทีไม่ขัดแล้วยังไงฉันก็ไม่ขัด
<laughs> นะเอาขัดให้หมดนะเธอนะนี่ซอกนี่ซอกนี้ด้วยนะ
ค่ะป้า ไม่ขาดแล้วฉันไม่ขาด
นี่เห็นไหมคะนี่ขัดนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ
เฮ้ย นี่ขี้ใคร เอ้ยขี้ใคร อี ฉันหนังหน้าขนาดนี้เชียวหรือ อืม
ถามจริงเถอะพ่อยศ พ่อยศรู้หรือเปล่าว่าหนูเขาคิดยังไงกับคุณคนึง
ผมรู้ครับ แต่ แต่ผมรักสโหนครับนายแม่ และนายแม่อาจจะแปลกใจว่า ทำไมผมถึงได้เพียรพยายาม ทั้งๆที่สโหนเขาก็แสดงให้เห็นว่า เขามีคู่รักอยู่แล้ว แต่ นั่นแสดงว่าเขาเป็นคนดีครับนายแม่ และสำหรับธรรมเนียมทางบ้านเกิดผมถ้า ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งยังไม่แต่งงาน ก็แสดงว่าผมยังมีหวังอยู่ครับ
แล้วถ้าเกิดโหนเขาบอกพ่อยศ ว่าอย่ามาหาเขาอีก เพราะว่าเขากำลังจะแต่งงานกับชายที่เขารัก อืมคือเขาไม่ได้คิดอะไร หรือว่าไม่ได้มีใจเผื่อมาทางพ่อยศเลย พ่อยศจะทำยังไง
ผมก็คงจะเสียใจมากๆครับ เหมือนกับที่คุณเทพเสียใจ
ในแม่ หนู ในแม่ คุณยศ นี่ แม่เพิ่งจะเข้าใจวันนี้นี่เอง ว่าทำไมคุณนายพันก็ถึงได้เจาะจงอยากจะให้แกประกวดนางงามนัก อืมพอแกแต่งขึ้นมาแล้วแกสวยเลิศล้ำอย่างนี้นี่เองอะ ตาคนหานางงามเข้าประกวดกับตาชาวบ้านอย่างแม่นี่ต่างกันลิบลับจริงๆเลย ใช่ไหมพ่อยศ
คุณยศคะ หนูอยากจะบอกคุณยศว่า กรุณาอย่ามาหาหนูอีกได้ไหมคะ หนูไม่อยากจะให้คุณคนึงผู้ชายที่หนูรัก แล้วก็กำลังจะแต่งงานด้วยเข้าใจผิดนะคะ
ผม ขออภัยที่ทำให้สโนร้อนใจ ผมไม่ได้เจตนาครับ
คงไม่โกรธนะคะ คิดว่าทำเพื่อหนู กรุณาอย่ามาหาหนูอีก ไม่ว่าจะเป็นที่นี่ หรือที่บ้านคุณยายปลัง
หนู สงสารอีตาฝรั่งจะตาย หนูแน่ใจเหรอลูก ว่ารักใครไม่ได้อีกแล้วนอกจากคุณคนึง
ในแม่คะในแม่ไม่อยากให้หนูยืนอวดโฉมบนเวทีให้ผู้ชายจ้องแต่ในแม่กลับให้หนูมีรักเผื่อเลือกหนูงงค่ะ
แม่ไม่ได้ให้หนูรักเผื่อเลือก แต่แม่กำลังชี้ในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับหนูต่างหากล่ะ
คุณคนึงคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตหนูค่ะในแม่หนูรักคุณคนึงและหนูก็ไม่สามารถที่จะรักใครได้อีก
มันอะไรกันเนี่ย
อะไรอะไรคะอะไรคะคุณคัดเขาอะไรเจ้าคะอะไรเจ้าคะ
อะไรเจ้าคะคุณคัดเขา ฉันไม่ยอม หนังหน้าชัง หนังหน้าเกลียดหนังหน้าทุเรศ
อะไรกันจ้ะลูกฮะ ลูกคัดเขา อะไรจ๊ะร้องขึ้นอะไรเนี่ยฮะใครน่าเกลียดฮะน่าเกลียดน่ากลัวอะไรลูก
นางหนอ มันประกวดนางสาวไทยค่ะคุณแม่
นางสาวไทย
นางสาวไทยเลยเจ้าคะ
ฮะ นี่นางสาวไทยเหรอ
แกสองคนมายิ้มทำไมอ่ะ มันจะเออทำไหน้าแล้วเริ่มตื่นเต้นทำไม อ๋อ นางสาวไทยนี่มันโก้มากใช่ไหม ออกไปนะออกไป
นี่ นางหนูนางหนูมันจะประกวดเหรอลูก
ค่ะคุณแม่ แต่ที่หนูโกรธก็คือมันบังอาจใช้นามสกุลนฤบดินทร์ของเราเข้าประกวดเห็นไหมคะคุณแม่ นางสาวเรือนงามนฤบดินทร์วันเดือนปีเกิดแล้วยังจะบอกอีกว่าเป็นธิดาเลี้ยงของเจ้าพระยานฤบดินทร์ ดูสิคุณแม่ว่ามันทำให้เราเสียหายขนาดไหนอะ ดูสิคะว่านางหนูมันทำให้เราเสียหายขนาดไหน
มันจะเสียหายไงคัดเขา นฤบดินทร์มันก็เป็นนามสกุลจริงๆเขาไม่ใช่หรอ
นามสกุลจริงของมัน แต่นามสกุลของเราอ่ะมันไม่มีสิทธิ์เอานฤบดินทร์ไปก่อเรื่องทำให้สกปรกโสมม
คุณแม่ครับถ้าเกิดคุณแม่ใช้คำว่าโสมมเนี่ยผมว่าคุณแม่กำลังพาดพิงไปถึงคุณยุพาวัน คุณยุพาวันเธอก็เคยเป็นนางสาวสยามสองปีก่อนไม่ใช่หรอครับ และผมก็เห็นคุณแม่เนี่ยชื่นชมเธอเหลือเกิน
นี่แต่คนึงหนูยุพาวันเนี่ยเขาไม่เกี่ยวนะที่เขาประกวดได้เนี่ยเพราะเขาเป็นลูกชาติลูกตระกูลแล้วก็เป็นลูกผู้ดี และงานเนี้ย เป็นงานที่มีเกียรติ เป็นงานระดับชาติเป็นงานผู้ดี นางกาฝากขี้ครอบอย่างนางโหนมันจะมาอาศัยเวทีนี้ สถานที่นี้ชุบตัวเพื่อจะให้ตัวมันมีราคาเนี่ยไม่ได้นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งใช้นามสกุลของเราไปเป็นสะพานเพื่อก้าวไปหาสตังค์และก็ไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ นี่แต่คนหนึ่ง นี่แกจะไปไหนอ่ะวันนี้มันเป็นวันหยุดนะ แม่มีธุระจะพูดกับแก
ผมจะไปประชุมครับ
คุณแม่คะ เราจะห้ามไม่ให้นางหนูใช้นามสกุลของเราเข้าประกวดได้ไหมคะ ในเมื่อคุณพ่อให้สิทธิ์มันใช้นามสกุลเนี่ย
เออ
เพียงใดก็ไม่นา
นั่งดีๆหน่อยนะ
น
นั่งดีๆหน่อย
เท่าดอกไม้ ที่บาน ในใจคน
มาค่ะซ้อมเดินกันเลยนะคะน้องชบาเชิญออกมาก่อนค่ะ ค่ะเดินนะคะ เดินตัวตรงๆค่ะยืดไหล่นิดนึงนะคะ ยิ้มซ้ายขวานะคะ ค่ะดีค่ะอย่างนั้นค่ะ สบายๆนะคะอย่าเกร็งเกินไปนะคะเดินแบบหน่วยนาฏนิดๆค่ะ ดีค่ะ ดีค่ะน้องพวงปากกาต่อเลยนะคะมาแล้ว ค่ะยิ้มไว้นะคะ เดินช้าๆแกว่งมือตามสบายค่ะ หมุนค่ะ ยิ้มไว้นะคะ หันซ้ายหันขวาค่ะเดินหน่วยนาฏ ดีค่ะ ค่ะ น้องสโหน่จ้ามาเดินให้ดูหน่อยสิคะ ดีค่ะ ปล่อยมือตามสบายค่ะ ยิ้ม ค่ะดีค่ะหันซ้ายขวาให้กรรมการนะคะ ค่ะ หมุนตัวค่ะ ดีค่ะ แกว่งมือตามสบายค่ะไม่ต้องเกร็งนะคะ ดีค่ะยิ้มไว้ค่ะ น้องตองสุดาจ๊ะมาเร็วหัดเดินหน่อยนะคะ นี่เดินดีๆค่ะ
หนู หนูตองหนูใบตองเอ้ยหนูตองสุดาอย่าเดินทิ่มเพลกทิ่มเพลกอย่างนั้นสิจ๊ะ
ตายแล้วตายแล้วมานี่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  อืมเดี๋ยวกองประกวดเขาก็เข้าใจฉันผิดหรอกหาว่าฉันเอาคนเอวหักเข้ามาประกวดหรอกอืมเดินใหม่เดินดีๆนะ
นี่ นี่หนูตองงานฉลองรัฐธรรมนูญก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะเวลาซ้อมก็ไม่ค่อยจะมีถ้าหนูลองเดินทิ่มเพกทิ่มเพกอย่างนี้รับรองเลยว่าหนูเนี่ยจะไม่ได้ขึ้นเวทีประกวดนะจ๊ะหนูตอง
ก็รองเท้ามันกัดนี่คะแม่มันน่าทอดออกมากัดตอบเหลือเกิน
อุ้ยไม่ดีหรอกค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าฟันหักขึ้นมาคราวนี้ประกวดไม่ได้แน่เลย <laughs> ลุกขึ้นเถอะค่ะ
ไปลุกขึ้นจะลูกเล่นไป
ระวังนะคะ
แล้วไปเอาขึ้นมาโหก็ดีแล้วนะลูกสวยแล้วจ้ะโอเคไปจ้ะ